สวัสดีตอน 5 โมงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝนในเย็นนี้แล้วก็ค่ำนี้นะครับ ก็มีฝนหลายจังหวัดนะครับ ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยเฉพาะที่สุรินทร์นะครับ ที่สุรินทร์เนี่ยนะครับ จะมีฝนจากกัมพูชานะครับ ตก มีตกหนักด้วยนะครับ โดยเฉพาะฝนนะจะเข้าไปที่นี่นะครับอำเภอพนมดงรัก อำเภอกาบเชิงนะครับ แล้วก็มีบุรีรัมย์ด้วยนะฮะอำเภอบ้านกรวดนะครับ ก็จะมีตกหนักด้วยนะครับ อันนี้เป็นฝนจากกัมพูชานะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองให้ระวังด้วยนะครับ มีฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบ ฟ้าอาจจะมีฟ้าผ่าด้วยนะครับบางจุดนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนิดหนึ่ง ส่วนที่นครราชสีมานะครับ จะตกหนักที่อำเภอพระทองคำนะครับ แล้วก็อำเภอโนนไทยนะมีพระทองคำมีโนนไทยนะครับ จะมีฝนตกค่อนข้างจะมากกว่านะครับ ส่วนบริเวณอื่นฝนน้อยนะครับ วันนี้ ภาคตะวันออกล่ะภาคตะวันออกมีนะครับ มีฝนนะครับที่แถวแถวสนามชัยเขตนะครับสนามชัยเขตท่าตะเกียบก็พอมีเล็กน้อยครับแต่จุดพีคสุดๆนะฮะของฝนวันนี้นะฮะค่ำคืนนี้เย็นนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ภาคใต้ชุมพรนี่มีเล็กน้อยนะครับนะมีเล็กน้อยแถวๆที่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมานะครับ แต่จุดพีคสุดๆในฝนเย็นนี้นะฮะก็คือที่อำเภอนะครับ มีทุ่งใหญ่นะครับของนครศรีธรรมราชบ้านนาสารนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ พระแสงเนี่ยพระแสงนี่จะหนักมากนะครับฝนจะตกหนักมากนะอำเภอพนมนะครับพวกนี้กระบี่มีเบาๆนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ฝนสังเกตว่าฝนเนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะฝนฟ้าคะนองนะครับ จะเน้นไปที่ตอนกลางนะของภาคใต้นะครับฝนก็จะเคลื่อนที่ไปที่อันดามันด้วยนะฮะเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปสังเกตนะครับนะค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะขยายวงกว้างนะครับ เพราะว่าตอน4 โมงเย็นเนี่ยฝนจะกระจุกอยู่เป็นหย่อมเล็กๆนะครับ พอเริ่มค่ำนะฮะ5 โมง6 โมงฝนก็จะขยายนะขยายไปนะครับด้านล่างนะครับก็มีฝนตกที่นะก็มีที่กระบี่มีตรังนะครับ มีสงขลานะครับนราธิวาสสตูลครับยะลานะครับยะลาพอมีเบาๆนะฮะแต่จะมีมากหน่อยก็มีนราธิวาสนะครับนี่คือฝนในค่ำนี้นะครับเพราะนั้นเน้นหนักไปที่ภาคใต้นะครับ ส่วนอีสานก็ดังที่บอกไปนะครับ